หมดแล้วหมดแล้วครับอาจารย์คนไทยไม่มา
ได้มาขอคำชี้แนะหมดแล้ว แล้วก็จะมีคนมาขอพร
ถ้า
เชิญที่ซากิแป๊บนึง เก็บพื้นที่
พลาด แล้วในวัน นี้ ผี พ่อ มา สื่อสาร มา รอการ ลูกคน สวยมาหา หนอ นั่ง เฝ้า รอ ทน หนาว เหน็บ ก็ต้องรอสุดท้าย หนอลูกไม่มา ไข ไม่ไป พ่อ นวม นั่ง นั่นแบบ พ่อนวมนั้น มารอลูก สุดที่รัก เมา
เมาไม่เมาไม่เมา
อี ก่อน ตายทำ อาชีพ อะไร
ออกเรือ ทำประมงเรือเล็กค่ะ
กรรมถึง โห ปาณาติบาต
อืม
วัยรุ่นหัวร้อน
จะขอชื่อ หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วครับอาจารย์อีกคนไทยไม่มา
ได้มาขอคำชี้แนะหมดแล้ว แล้วก็จะมีคนมาขอพร
ถ้า
เชิญที่ซากิแป๊บนึง เก็บพื้นที่
พลาด แล้วส่งมา
สองอันสองทาง ไปมน
จด
อัน
เฮียครับแป๊บนึงครับ
อันไม่
อันไม่มา อันไม่มา ก็ไม่มา ได้มา พบ กรรม กำหนด ให้ กดได้ ไม่มา หนอ กุศล พร้อม จึง ได้มา ดัง เฝ้า รอ กรรมนั้น หนอ มา
บดบัง
บดบัง จึง ไม่มา ในวัน นี้ ผี พ่อ มา สื่อสาร มารอ การ ลูกคน สวยมาหา หนอ นั่ง เฝ้า รอ ทน หนาว เหน็บ ก็ต้องรอ สุดท้าย หนอลูกไม่มา ไข ไม่ไป พ่อ นวม นั่ง นั่งแบบ พ่อนวมนั้น มารอลูก สุดที่รัก มารอ จะ ให้ ส่งบุญ หนุน แก่หนุนแก้ไข ผี ตัวนี้ อยู่โรงหมอ สุดทุกข์ใจ พุทธะ พุทธะ เลิศ ล่า โรงหมอ ไซ ที่ เฝ้า รอ วัด ที่ อยู่ นั่น มี แต่ ร่าง และกระดูก ไม่ พันผูก ดวงจิต ไป สุด สงสาร วัด พวง มาลัย เฝ้า รออยู่ ที่ต้นทาง ลูก นั้น ปาน จะ ช่วยได้ จึง วิ่งมา ลูกนั้นปานจะช่วยได้จึงวิ่งมา ผ้าจี้ฮุก จึงไข ไป ถึงลูก รัก ให้ ทำบุญ พึ่ง พุทธะ พ่อผ่องใส อยู่ ต่างเมือง จงกลับบ้าน ให้ สุดใจ อยู่ ที่ใดก็กลับ บ้าน สวัสดี 555 ตามนั้นนะ ปลิวมาไหม
มานี่เลยมานี่มานี่
เชิญขึ้นมาเลยครับเชิญขึ้นมาเลยเชิญขึ้นมาเลย
จำจริง
ไหน
เนี่ยนิดเดียวเอง
นิดเดียว ก็ยังมีบุญนะที่ยังมาวันนี้พอดี
ยังมี
ที่พระอาจารย์
อ่า แล้วก็
อากงว่า
แต่ก็ดีด้วย
จ้า
จำ นิดเดียว
ก็ยังมี
แต่ยังมีบุญอากงเขียนให้แล้ว แต่ให้ช่วยพ่อได้ เอาเหล้าหนึ่ง
เชิญครับเชิญ
เชิญเชิญเชิญ
เมา
เมา
เมาไม่เมาไม่เมา นี่หน่อยหน่อย
นี่ กมลพร
กมลพรผู้เงินนะครับ ไม่เห็น
จะถามอาจารย์เรื่อง
ถามเลย
เรื่องพ่อเนี่ย
ครับ ไขให้แล้ว
ก็ตาม
ตามที่พรที่ท่านแต่งให้
อาจารย์บอกไปแล้วเดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวจะบอกว่าต้องทำยังไงต่อ
นั่งเก้าอี้ก็ได้ครับนั่งเก้าอี้
ปลิว คนไหน
แม่
นั่งเก้าอี้ได้เลยครับเชิญนั่งเก้าอี้ได้เลยครับ
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ครับ
แม่ไม่ได้มา
ก่อนไปกีฝากคิดถึงปลิว ทำนะ ให้ทำบุญให้ทำ ที่บอก กี ก่อนตายทำ อาชีพ อะไร
ตอนแกออกเรือทำประมง
กรรมถึง โห
แกไม่ชอบทำ
ปาณาติบาต
อืม
11
180
1180
ใช่ค่ะบ้านเลขที่นะ ค่ะ
มาซิโกนะ ทำบุญให้กี หน่อย กียัง วนเวียน หลงทาง นัก ทุกนัก ปาณาติบาต อย่าร้องไห้ เลยไปวัด พวงมาลัย ไปทำบุญให้กี กีไหลร่างไปแล้ว แต่ลูกหลานมีอยู่ จงทำ เจ้าเวรนายกรรมกี ทำให ข้าไขไม่ได้ การทำกรรมนั้น เป็นของใครของมันนะ เราเป็นลูกหลานก็ส่งไปนะ จี้ฮุก ได้แค่แนะนำนะ ตายไม่จบ มา สร้างวิหารที่ 29 มีนามาไหม
สร้างบุญใหญ่
ชวนนะ ชวนนะ
มาสร้างบุญใหญ่
จะถามอะไรไหม ทำป้าย หนึ่ง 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 ถูกแล้วนะ จบแล้วนะ
มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ เลย
ไปดีมาดี Channel1928 ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับเคสในวันนี้ ที่ได้เผยแพร่เรื่องราวเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านได้รับทราบ ถึงโลกหลังความตายนั้นมีอยู่จริง ให้เราหมั่นสร้างกรรมดีและบันทึกบุญสะสมบุญทำสิ่งดีๆ สร้างกุศลกันต่อไปค่ะ ห้ามพลาด วันเสาร์ที่ 29 มีนาคม เรียนเชิญร่วมพิธีมหามงคล วางศิลาฤกษ์ พุทธสถานพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ และยมทูตขาวดำอาเจ็ดอาแปด เทพเจ้าปกปักรักษาภูมินรกทุกพระองค์